เขาไม่ได้บอกชอบเรานะ
เออ
ไม่ได้บอกชอบบอ กรักเรานะแต่บอกว่ารอเราหน่อย
เออ
เราก็รอเราก็รอทำทุกอย่าง
เออ อืม
ที่เหมือนจะเป็นแฟนกันเลยอะเราก็เคยถามเขาไปว่า
อืม
สรุปเราเป็นอะไรกันนะเขาบอกว่า
อืม
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็รู้กันก็มันก็มากกว่าเพื่อนนั่นแหละ
อืม เออ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มัน
แต่ก็ไม่บอกความรู้สึก อืม
ยังบอกความรู้สึกที่ชัดเจนอย่างนั้นอ่ะไม่ได้โอเคเราก็รอตั้งตารอแบบมีความหวังไง
เออเออ
พอวันหนึ่ง
เออ
เขามาบอกเราว่า
อืม
เขาเลิกกันแล้วนะ
เออ
อ่ะ
แล้วเป็นไง
เราก็แบบอ้าว เราก็รู้สึก
เออ
เราก็หนึ่งเราสงสารเขา
อืม
สองคือเราก็มีหวังละ
เออ
เฮ้ยเขาเลิกกันแล้วเว้ย
เออเออ
นี่เราก็มีหวังดิแต่ก็สงสารเขานะเขาจะเสียใจไหมนี่นั่นนี่เสือกเป็นคนดีอีกนะ
เออ เออเออ เออ
เออ ถูกไหมแล้วเราก็รอไว้เราก็บอกเราก็รอให้เขาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นี่แหละเราก็บอกเราก็ถามเขาว่าสรุปว่าเรื่องของเรานี่เอายังไงดีเอาไงอ่ะเพราะว่าตอนแรกก็บอกว่า
เออ เออ เออเออ
เดี๋ยวเรียนจบ
อืม
แล้วก็จะชัดเจน
อืม
แต่พอเรียนจบชัดเจนไปเลิกเลิกแล้วก็ยังเลิกไม่ขาดก็ยังมีเรื่องผลประโยชน์อีก
อืม เออเออ
เราก็แบบเอาแล้วเอาไงอ่ะ
เออ
เขาบอกว่าจะรอไหมล่ะ
อ่า
ถ้ารอก็รอต่อไป
เออ
รอได้ไหม
เออ
ไอเราก็บอกว่าโอเค
อืมรอหรือไม่รอ
รอ
<laughs>